สามครับผมโอ้โหหมอนี่มีข้อดีก็คืออุปกรณ์ที่อุปกรณ์ที่เริ่มต้นนะครับผมก็คือ Leather Body ก็หมายถึงเกราะไม้ทื่อๆกากๆอันหนึงนะครับผมก็คือไม่สามารถใช้อาวุธระยะไกลได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เฮ้ยบวกเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยผมไม่แน่ใจอัปเดตที่แล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะอันนี้เขาเพิ่มเลือดให้นะเออ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเลือดเยอะสุดแล้วมั้งหรือว่าผมไม่ทันสังเกตว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าวะหรือว่าผมไม่สังเกตเองวะแล้วก็บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อใช้อาวุธระยะอาวุธโจมตีระยะใกล้นะครับผมหรือว่าอาวุธระยะประชิดนั่นแหละก็คือดาบหอกขวานอะไรพวกนี้แล้วก็ระดับสองนะครับผมจะปลดล็อกนะครับผมให้คือมีความสามารถดังนี้ก็คือบวกการฟื้นฟูเลือดเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะ regen เลือดเร็วหลังจากที่อ่าหลังจากที่ได้รับ damage เข้าใจแล้วแล้วก็ระดับสามนะครับผมมีโอกาสที่จะบล็อกการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคครับผมและนี่ก็คือประมาณนี้ไออาชีพที่ผมเล่นอยู่นะครับผมนี่คงโดนเท้าใครมาหรือว่าโดนมือใครมาวะเนี่ยโดนต่อยปะเนี่ยดูฟันแบบแหว่งเข้าไปเลยอะเออมา